สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาจะวางแนวทางของฮานอยค่ะ รูดสามนอยเนาะ ฮานอยออกทุกวันค่ะ แนวทางของฮานอย วันนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ของเจ๊ตาเมื่อวานวันที่สิบหก สองตัวบ่เดินค่ะบ่เข้าบ่เข้าหลุดเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของเจ๊ตาเงียบ เข้าไปวิ่งรูดเนาะค่ะสามรอบรูดสามนอยเนาะค่ะ มีทุกวันรูดสามนอยของเจ๊ตา รอบพิเศษห้าโมงครึ่งรอบปกติหกโมงครึ่งรอบ วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ รูดสามนอยเนาะ มาไปใหม่มือนี้วันที่สิบเจ็ดค่ะ พี่น้อง มาไปใหม่วิ่งรูดรูดสามนอยกับเจตาเนาะค่ะ วิ่งรูดแปดกับหกค่ะ แปดกับหก สองตัวสี่หางแปดหกแปดห้าหกสองหกศูนย์ค่ะเบิ้ลแปดแปดหกหก สามตัวสามหางค่ะหกแปดห้าแปดหกสองแปดหกศูนย์ วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะแปดกับหกเน้นสองตัวสองหางแปดหกหกสองค่ะสามตัวเน้นหางเดียวแปดหกสองค่ะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อพิจารณา รูดสามนอยเนาะฮานอยออกทุกวันค่ะมีลุ้นทุกมือเนาะค่ะฮานอย ฮานอยมีลุ้นกันทุกวันเนาะ สามรอบเนาะค่ะ ของเจตาทางช่องเจตารูดสามนอยทุกวันเนาะ ต่อไปค่ะต่อไป แนวทางพ่อเก่งค่ะแนวทางพ่อเก่งก็หลุดไป ไม่เดินเนาะค่ะบอกเข้าสามรอบ ฮานอย มือแรงไปไม่ไปต่อเนาะค่ะวันที่สิบหกฮานอยรูดสามนอยมีทุกมือเนาะค่ะมีทุกมือมีทุกวัน ให้ได้ลุ้นกันทุกวัน เมื่อวานบ่บ่เดินบ่เข้ามือนี้ไปต่อเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณแนวทางพ่อเก่งค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ รูดสามนอยค่ะรูดสามนอย วิ่งรูดเพิ่นให้มาสองกับหก สองตัวในสี่หางค่ะสองห้าสองหก หกแปด หกเก้าเบิ้ลสองสองหกหก สามตัวสามหางค่ะ สองหกแปด หกแปดเก้า หกสองห้า วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะสองกับหก เน้นสองหางเด้อค่ะสองตัว พ่อเก่งเน้นให้มาสองหกกับหกแปดค่ะ สามตัวหนึ่งหาง เน้นหางเดียวค่ะ สองหก แปด แนวทางพ่อเก่งรูดสามนอยค่ะ ไปต่อมือแรงพิจารณาเอา ลุ้นกันต่อเนาะค่ะสามรอบ รอบพิเศษรอบปกติรอบ วี ไอ พี ค่ะฮานอยมีทุกวันเนาะ มีทุกวัน แคปหน้าจอไปต่อค่ะไปต่อ ฮานอยอสมใจ หลุดไปค่ะ อสมใจ หลุดไปคือกัน เจตาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะแล้วก็ ขอกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ค่ะที่แนวทางเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะ เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังแรงใจดีดีเจตาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ อสมใจเนาะให้กำลังใจคือเก่า ไปต่อไปใหม่มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดมารูดสามน้อยกันต่อเนาะค่ะกับอสมใจ วิ่งสามน้อยค่ะเพิ่นให้มาวิ่งรูด ห้าสอง ห้ากับสอง สองตัวค่ะสี่หาง ห้าสองห้าสาม สองแปดสองเก้า เบิ้ลห้าห้าสองสองค่ะ สามตัวสามหาง ห้าสองแปด ห้าสองเก้าค่ะ ห้าห้าสอง วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะ ห้ากับสอง สองตัวนี่อสมใจเน้นค่ะห้าสองกับ แปดสอง สามตัวสองหางค่ะ ห้าสองแปด ห้าห้าสอง เพิ่นเน้นให้สามตัวสองหางเนาะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อมือแรง ฮานอยออกทุกวันเนาะค่ะรูดสามนอยกับอสมใจเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะ มีเข้ามีหลุด หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย หลายๆเซียนคันเวลาหลุดไปก็หลุดหลายเด้เนาะพี่น้องคันยามเข้าก็เข้าคักเนาะ แนวทางนี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ แคปหน้าจอค่ะไปจะไปต่อพิจารณาสามน้อยกับอสมใจเนาะ แล้วก็ไปต่อค่ะ ไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณอสมใจที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปต่ออน้อยนำโชคค่ะ อน้อยนำโชค วันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะค่ะ หลุดไปเนาะ อน้อยนำโชค เขาตะวิ่งรูดละค่ะพี่น้องสามรอบ เจ๊ตาให้กำลังใจคือเก่าค่ะ แล้วก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่แนวทางเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะ กราบขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube ในทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ รูดสามน้อยค่ะ ออน้อยนำโชค รูดสามน้อย วิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มา แปดกับหกค่ะ แปดกับหก สองตัวสี่หางค่ะ แปดหก แปดห้า หกหนึ่ง หกศูนย์ เบิ้ลแปดแปด หกหก สามตัวค่ะ สามตัวสามหาง แปดหกหนึ่ง หกแปดห้า แปดแปดหกค่ะ วิ่งรูดเด่นทอกัน แปดกับหก สองตัวเน้นสองหาง แปดหกกับหกศูนย์ สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ แปดแปดหก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางแคปหน้าจอไปจะไปต่อกับอ่อน้อยนำโชค พิจารณาเบิ่งมือแรงรูดสามน้อยเนาะค่ะ รอบพิเศษห้าโมงครึ่งรอบปกติหกโมงครึ่ง วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ แคปหน้าจอใครจะไปต่อกับอ่อน้อยนำโชคเนาะ ต่อไปเป็นของไผเนาะ อ๋อ เจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดงสุดท้ายหมู่ของเจ๊ปากแดงก็หลุดไปเนาะค่ะ อ่า ที่ผ่านมาเพิ่นกับเขาอยู่ หมู่บ้านนี้เพิ่นผัดหลุดเนาะ อันนี้วันที่สิบเจ็ด สองรอบเพิ่นก็เคยเข้าอยู่ค่ะ เจ๊ปากแดงกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่นบ่เข้า วันที่สิบหกเนาะ กราบขอโทษขออภัย มาตามต่อไปใหม่มื้อนี้เนาะค่ะ ของเจ๊ปากแดงเนาะ หลุดแล้วหลุดเลยประวัติของเพิ่นวันที่สิบหกไปเบิ่ง เนาะค่ะ เบิ่งแล้วก็เฮาก็มาเบิ่งตัวใหม่กันมื้อนี้ค่ะ มาดูตัวใหม่ของเจ๊ปากแดงเนาะ เก่าไปใหม่มา ออกทุกวันค่ะ รูดสามนอยกับเจ๊ปากแดง ห้านอยออกทุกวันเนาะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ เจ๊ปากแดง หกกับห้า สอง สองตัวนี่สี่หาง สองตัวสี่หาง หกแปด หกเก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ เบิ้ลจะมีหกหกกับห้าห้าค่ะ สามตัวสามหาง ห้าหกแปด ห้าหกเก้า หกห้าศูนย์ สองตัว เอ้ยวิ่งรูดเด่นทั้งสองตัวค่ะ เด่นหกห้า เน้นหกแปดห้าศูนย์ เน้นสามตัวห้าหกแปดเจ๊ปากแดงรูดสามนอยค่ะ มือแรงไผจะ รูดสามน้อยกับเจ๊ปากแดง แคปหน้าจอค่ะ แล้วไปต่อเนาะ แคปหน้าจอ ไปต่อมือแรง ลุ้นกันฮานอยออกทุกวันเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี กับรูดสามน้อยเนาะค่ะ มือแรง ให้มันหมานกัน ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ